จาก Dentophobia สู่ Dentopia Dentalligence Clinic คลินิกที่ปราศจากความกลัว เพราะหมอฟันก็มีหัวใจ ในฐานะทันตแพทย์ คุณหมอรู้สึกยังไงที่คนไข้ส่วนใหญ่กลัวหมอฟัน
จริงๆเราก็แอบเสียใจลึกๆนะแล้วก็น้อยใจหน่อยๆว่าเออทำไมคนส่วนใหญ่จะต้องกลัวหมอฟันทั้งๆที่การหาหมอเนี่ยเป็นเรื่องปกติเมื่อเรามีการเจ็บป่วยอะไรก็ตามเราก็จะไปหาหมอแต่พอพูดถึงหมอฟันปุ๊บทุกคนก็จะรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่น่ากลัว เราก็จะรู้สึกว่าอืมมันทำไมเราจะทำยังไงให้คนไม่กลัวเราได้นะ
แล้ว Dentophobia หรือโรคกลัวหมอฟันมีความเกี่ยวข้องกับ Dentopia Dentalligence Clinic ยังไงบ้างคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราเคยรู้สึกเมื่อตอนเราเป็นเด็กว่าเวลาเราไปหาหมอเราเองก็ยังกลัวหมอฟันเมื่อตอนที่เราเป็นเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันจะทำให้เด็กๆหรือว่าคนไข้เนี่ยคลายกังวลแล้วก็ลดความกลัวตรงเนี้ยเราก็เลยพยายามสร้าง Dentopia เนี่ยขึ้นมาให้มีความรู้สึกที่ ทุกคนมีความสบายใจคลายวิตกกังวลแล้วก็กล้าที่จะมาหาหมอฟันมากขึ้น